สวัสดีค่ะ ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิศพิไลวันนี้ค่ะ เป็นเมนูไก่ต้มโค้กค่ะ ฟังชื่อนะคะไม่ยากแน่นอนค่ะ มีแค่ไก่แล้วก็โค้กแค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมของไก่ต้มโค้กค่ะ เราจะแยกออกเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนนี้คือส่วนของน้ำจิ้มค่ะ ก็จะมีน้ำตาลทราย น้ำมะขามเปียก พริกป่น น้ำปลา กระเทียม มะนาว แล้วก็พริกสดค่ะ ส่วนของไก่ต้มโค้กค่ะ ก็จะมีไก่บ้าน1ตัวค่ะ เราใช้เป็นไก่บ้านนะคะ เพราะว่าไก่บ้านเนี่ยเนื้อเขาจะอร่อยเหนียวนุ่มแล้วก็ไขมันน้อยค่ะ แต่ถ้าไม่มีจริงๆ จะใช้เป็นไก่พันธุ์ก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกค่ะ มีเกลือแล้วก็โค้กค่ะ สำหรับคนที่ดู YouTube ผ่านมือถือให้กดปุ่มสามเหลี่ยมใต้คลิปขวามือค่ะ ก็จะมีรายละเอียดและส่วนผสมอยู่ใต้คลิปวิดีโอค่ะ เตรียมหม้อค่ะสำหรับต้มไก่นะคะ เราก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ไก่นี้เราทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ล้างข้างนอกข้างในให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไป หม้อเราจะเล็กกว่าไก่นิดนึงนะคะ แต่ว่าก็พอยัดได้อยู่ ยัดลงไปเลย ใส่เกลือค่ะ เกลือเราก็ใส่ให้ทั่วไก่เลยค่ะ เทโค้กใส่ลงไปเลยค่ะ แนะนำให้เป็นหม้อทรงสูงนะคะ เวลาที่ใส่โค้ก โค้กจะได้ท่วมไก่พอดีค่ะ ถ้าเราใช้หม้อใหญ่เกินไปเนี่ยจะต้องเปลืองโค้กนิดนึงนะคะ ดูซ่ามากๆเลยค่ะ เราจะใส่โค้กให้ท่วมไก่เลยนะคะ พอเราใส่โค้กเสร็จนะคะ ก็นำไปต้มค่ะ ใช้เวลาต้มประมาณ1ชั่วโมงนะคะ หรือว่าดูจนไก่นุ่มดีค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันค่ะ จะใช้เป็นโครกหรือว่าจะใช้เครื่องปั่นก็ได้นะคะ วันนี้เราใช้เป็นเครื่องปั่นค่ะ แล้วก็ใส่พริกแล้วก็กระเทียมลงไปเลยค่ะ กระเทียมเอาเปลือกออกก่อนนะคะ เราจะปั่นพริกแล้วก็กระเทียมก่อนค่ะ ดูให้พริกละเอียดดีแล้วนะคะ คนส่วนผสมนิดนึงค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ พริกป่นค่ะ พริกป่นนะคะ จะให้ความหอมแล้วก็ความเผ็ดค่ะ เราใส่ไปนิดนึงนะคะ จากนั้นก็บีบมะนาวลงไปเลย ปิดฝาค่ะ แล้วก็ปั่นเบาๆค่ะ ให้เครื่องเข้ากันดีค่ะ น้ำจิ้มนะคะ พอเราปั่นทุกอย่างเข้ากันแล้วค่ะ ลองชิมรสชาติ ปรุงให้ได้รสตามชอบเลยค่ะ เผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มค่ะ จากนั้นก็เทใส่ถ้วยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้น้ำจิ้มแซ่บๆแล้วค่ะ ผ่านไปประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ เราก็มาดูไก่ค่ะนี่จะเห็นว่าไก่นะคะ เปลี่ยนเป็นสีอมน้ำตาลนิดๆค่ะ เพราะว่ามีสีของน้ำโค้กนะคะ เกาะที่ตัวไก่ด้วย แล้วก็หม้อนะคะ เราเปลี่ยนเป็นหม้อขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ เพราะว่าพอมันเดือดแล้วมันจะล้นนะคะ เราก็เช็คไก่จนสุกแล้วก็นุ่มดีแล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นค่ะ แล้วก็ไปหั่นใส่จานกันค่ะ วิธีดูว่าไก่สุกแล้วหรือยังนะคะ ก็ดูที่กระดูกไก่ได้ค่ะ จะเห็นว่าเนื้อไก่นะคะ จะล้นขึ้นจะเห็นกระดูกโผล่ขึ้นมาค่ะ หรือว่าลองใช้ช้อนก็ได้ค่ะ ขูดดูก็ได้ค่ะเนี่ยถ้าขูดได้ง่ายๆ ก็แสดงว่าเนื้อไก่สุกดีแล้วค่ะ จริงๆเราต้มไปประมาณชั่วโมงเกือบ 20 นาทีได้นะคะ ก็คือยังไงก็สุกอยู่แล้วแหละ ถ้าโค้กไม่ท่วมไก่นะคะ ก็อาจจะหั่นไก่เป็นชิ้นๆก็ได้ค่ะ จะง่ายกว่านะคะ อันนี้เราต้มทั้งตัวค่ะ ก็ต้องใช้หม้อที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ใช้น้ำโค้กเยอะเหมือนกันค่ะ ลองชิมรสชาติดูนะคะ น้ำที่อยู่ในน้ำต้มไก่ก็จะออกหวานๆเค็มๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จัดใส่จานแบบนี้นะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะ นี่น่องใหญ่ๆเลยค่ะ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มแบบนี้นะคะ น้ำจิ้มจะออกเผ็ดๆเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ส่วนไก่ก็จะมีรสหวานของโค้กค่ะ กินกับน้ำจิ้มอร่อยค่ะ ถ้ากินเนื้อไก่เฉยๆนะคะ รสชาติก็จะหวานๆเหมือนไก่ต้มน้ำตาลอะแต่ว่าไม่ค่อยได้กลิ่นโค้กเลยค่ะ แต่ถ้ากินกับน้ำจิ้มแล้วก็อร่อยดีค่ะ ใช้ได้ รสชาติของไก่ต้มโค้กนะคะ ตัวเนื้อไก่เนี่ยจะออกหวานๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้หวานมากค่ะ ส่วนน้ำจิ้มนะคะ ก็เผ็ดแซ่บค่ะ เหมือนที่ชอบเลย เวลาที่กินคู่กันก็เข้ากันดีค่ะ ใครที่อยากลองทานไก่ต้มโค้กสักครั้งนะคะ ก็ลองทำดูได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ